To KWZ Drive Time, coming to you from the beautiful city. Coming up soon, we've got.
Hey Mike, what's your ETA?
I'm heading back now. Over.
Proceed to 26.133 degrees north, 3.628 degrees east.
Got it.
X Lima 277, requesting clearance.
BAW 705 Heavy, hold position. I'll get you moving in a minute.
277, this is BAW 705 Heavy, holding November.
107 Heavy, you're cleared to go. Opening north route, check. 107 Heavy, you are cleared for departure.
277, check. Here comes.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ มาอยู่ในเกม Anno2205 นะ ก็ เมื่อกี้ที่จบไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น teaser เหรอ ตอนเข้าเกม อลังการงานสร้างมาก ก็ประมาณนั้น ใครที่ชอบเกมแนวสร้างเมืองอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำเกมนี้นะ มีอะไรหลายๆอย่างให้ ได้เล่น ในเกมด้วย มีเป็นแบบเกี่ยวกับ พวกเรือรบอะไรพวกเนี้ยเยอะแยะ ก็ยังไงลองเข้าไปดูได้ เดี๋ยว จะ มาลองเล่นให้ดู <laughs> แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ถ้าแบบสร้างแบบเละๆเทะๆอะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยด้วย คือแบบ ไม่ได้ตั้งใจเล่นไงอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบตั้งใจเล่นจะ แบบ
I'm glad you accepted my invitation.
จะสวยกว่านี้อะไรแบบเนี้ย
Samantha Beaumont, Global Union Supervisor of the Lunar Licensing Program.
<laughs> ออกตัวไว้ก่อนเลยเนี่ย จริงๆมันเป็น เกมที่
We have a lot to discuss.
เข้า มาได้สักพักหนึ่งแล้ว
Thank you for participating.
Officially, only megacorporations are allowed in the program, but I personally took a stand for you.
เข้าตั้งแต่ปี ที่แล้วนะ ก็
You just have to sign in with your corporation name.
เดี๋ยวตรงนี้เรา มาสร้างชื่อกันก่อน เอ้ย โอเค เราจะใช้ชื่อนี้กัน
Thanks, but I need to see your corporate logo as well, for identification purposes.
ตรงนี้จะเป็นโลโก้ของเรา ให้เราเลือกว่าเราจะใช้โลโก้ไหน มีแบบน่ารักน่ารักก็มีแบบดุดันก็มีก็มา แล้วแต่คนจะชอบ อันหลังๆรู้สึกมันยังใช้ไม่ได้ มีแค่อันนี้อันเดียว ก็เราก็ใช้ด้านหน้าไป เอารูปนี้แล้วกันเนาะ หัวใจคาราบาว <laughs> ใช่ปะ เป็นรูปควายปะ ไม่แน่ใจ
My superiors at the Global Union had reservations about you,
โอเค ตรงนี้ มันจะให้
but I've convinced them.
เลือกเป็นเหมือน คล้ายๆว่า
They even decided to allocate you high-grade territory for new corporate headquarters.
เราจะเล่นแมปไหน รู้สึกว่า เราเคยเล่น แบบนี้อยู่
Choose a sector.
เราก็จะเล่นแบบนี้ให้ดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าแมปอื่นเรายังไม่เคยเล่นเลย
Almost there. We just have to negotiate the terms of your contract with Global Union.
โอเคตรงนี้มันจะเป็น
Funding conditions and the like.
ระดับความยาก เราเอาระดับง่ายแล้วกัน เลือก standard <laughs> โอเค
You are now entering Phase 1 of the Lunar Licensing Program.
ตรงนี้เราก็จะ ESC เพื่อที่ จะ
The Global Union assigned you territory in Earth.
next ไปเลย เพราะว่ามันจะพูดเยอะมาก ตอนนี้เราก็ <coughs> กำลังดาวน์โหลดแผนที่ที่เราจะเล่นอยู่ กรุณารอสักครู่หนึ่ง เกมนี้ภาพสวยมากเลยนะ จะบอก คือแบบ แล้วพอเราสร้างเมืองไปเรื่อยๆใช่ป่ะ มันก็จะมีพวกแบบรถบินได้อะไรอย่างเงี้ย แบบเวลาเราซูมเข้าไปอ่ะ แม่งแบบ เมืองในฝันอ่ะ เคยคิดอยู่ช่วงหนึ่งแบบว่า อยากเกิดในยุคที่มีรถยนต์บินได้เว้ย <laughs> ดูโดเรมอนเยอะไปไหน <laughs> ข้อมูลมันเยอะนะ มันต้องโหลดนานนิดนึง โอเค มาแล้ว ตรงช่วงเข้าแผนที่ตรงเนี้ยมันจะแบบกระตุกกระตุกนิดนึง แต่ถ้าใครแบบเครื่องแรงๆอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบลื่นๆสวยๆ
Big place.
แพ งๆอะไรอย่างเงี้ย
We'll see if it's big enough for ambitions like yours.
แต่แบบ คือเครื่องเรามันก็ไม่ได้แบบจะดีเดะอะไรมากมาย แต่ก็พอเล่นได้ อันนี้ปรับไว้ให้ภาพมันเป็นแบบธรรมดา นะ
One of my colleagues already has high hopes for the area.
ถ้าเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
I'm sure he will ask you to join in his latest prestige project.
ให้มันละเอียด กว่านี้ ก็ คงจะกระตุกกว่านี้มาก แต่ตอนเล่นไม่กระตุกนะ ปกติมาก ต้องบอกไว้ก่อน
First things first, though. The protocol demands you bring a spaceport into operation here. The spaceport building site off the coast is still unstaffed, but as soon as you've built the necessary housing, your construction team will be moving in.
โอเค เสร็จแล้วมันก็จะมาเป็นเมืองแบบนี้ พวกแผนที่ ใหญ่ๆ
I know it's a lot of things to keep in mind,
ดู แผนที่ซ้ายมือ เอ้ย ขวา มือ
but Adam compiled you a database where you can access all the information you need.
พวกที่มันเป็นแบบ เนี้ยคือมันเป็น quest ให้เราแบบทำด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้เรายังจะไม่ทำไง เราจะสร้างเมืองก่อน อันนี้เป็นเรือที่เราสามารถบังคับได้
Copy that.
คลิกขวาบังคับ เพื่อที่จะไปทำพวก quest ที่อยู่รอบๆเกาะ
Affirmative.
แต่ว่าตอนนี้เราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน จอดมันไว้ก่อน ตอนนี้ด้านซ้ายมือบนมันจะมี quest มาให้เราว่าเราทำอะไรบ้าง อันดับแรกเลยเราก็นะ ทุกเกม เราต้องทำถนนก่อน ลากแม่งมายาวๆ ปึ๊บ เกมนี้เป็นเกมที่ใช้ประชากรเยอะมากๆ บอกเลยว่าเยอะ มากๆ
Got work to do? We're on it.
Construction options expanded.
เราก็สร้างประชากรไปก่อน รัวๆ อย่าได้คิดชีวิต หลังๆมานี่คือแบบ ไม่ต้องสร้างอะไรอะสร้างแต่คนอะ เป็นกำตังหมด ตรงนี้ถ้าเราต้องการเลื่อน เราก็กดที่รูปมือซ้ายมือล่างอะ
Construction options expanded.
รู้สึกมันจะมีคีย์ลัดด้วยนะ เดี๋ยวลอง ถ้ากดตัว M ก็ move อะ ประมาณนั้น อันนี้ copy เหรอ ประมาณนั้น เดี๋ยวนะ เราก็ต้องสร้างอย่างอื่นด้วย เดี๋ยวสร้างถนนให้ อันนี้แบบสร้างไม่ได้ไอ้นี่มากนะ แบบอย่ามาแอบว่านะ ว่าเราแบบสร้างไม่ดี แรกๆเนี่ยเราสร้างไว้ก่อน2อัน อย่างละ2อัน
Great.
ดี ที่สุด
Building material shortages shouldn't be an issue anymore.
พวกนี้ จะเป็นพวกอุตสาหกรรม
Organic food is perceived as needless luxury by many megacorps.
พวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
Good to see you share the union's perspective.
พวกอุตสาหกรรม พวกอาหาร พวกอะไรพวกเนี้ย พวกน้ำมัน ตอนนี้ประชากรเราติดลบอยู่ 20 คนนะ เราต้องสร้างอีก เฮ้ยนี่เราสร้างผิดปะเนี่ย เออผิดล็อกมันว่ะไม่เป็นไร เราอินดี้ ไม่จำเป็นต้องแบบมีระเบียบขนาดนั้น
Warning. Workforce too low to meet production quota.
นี่คือแบบจะรีบสร้างสร้างสร้างให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง อุ้ย <laughs> ขออภัยอย่างแรง ครบยังเนี่ยคน รอคนเข้ามาทำงาน50คน ครบหรือยัง โอเค
Your construction crew is one of the first ready.
เสร็จไปแล้ว
Keep up the pace. Your competitors will try to catch up.
1 quest
For the next construction stage, you'll need qualified ground staff to operate the spaceport.
สร้างไปก่อน
Make sure to adhere to union standards while providing the required infrastructure. Your industry suffers from a shortage of workforce.
เฮ้ย
This impairs productivity.
โอเค เสร็จแล้วยังไงต่อ
Warning. Unfulfilled demand for specific consumer products.
quest ใหม่มันจะขึ้นมาตรงนี้ quest ใหม่ตอนนี้ต้องการน้ำ <coughs> น้ำเราก็ มีที่ติดตั้งตรงนี้ แล้วเราก็ทำถนน อย่าลืมไม่ว่าจะติดตั้งอะไรก็แล้วแต่ห้าม ลืมทำถนนให้
You need this desalination plant.
นางเด็ดขาด
These days, it's the only way to come by drinkable water.
บอกเลย เคยแบบมีอยู่ครั้งหนึ่งเว้ย ลืมทำถนน โคตรบรรลัยอ่ะ แบบ เฮ้ย กูทำอะไรผิด ทำไมมันไม่ได้ เงิบมากอ่ะ
See? It's working now.
เดี๋ยวเราทำคนมันไว้ก่อน โอเค มันต้องการอะไรอีก
Your global market share has increased.
ต้องการคนนะ ตอนนี้ต้องการคนอย่างแรง เดี๋ยวเราต้องมีรถ ต้องมีรถให้นางด้วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขนส่งเหรอ เรียบร้อย ตอนนี้แจ้งไฟไม่พอแล้วนะ จะบอกว่าไฟ ไฟเราควรมันจะมีวงสีฟ้าๆเห็นไหมเดี๋ยวเราสร้างกันหนึ่งอัน พอถ้าเราสร้างวงตรงเนี้ยทับกันอ่ะประสิทธิภาพของไฟฟ้ามันจะถูก เนี่ยมันจะถูกดึงมาได้แค่ 94% เงี้ยซึ่งมัน ไม่โอเคอ่ะคือเราต้องสร้างให้มันแบบนี้เว้ยเอา เราต้องสร้างไม่ให้มันทับกันให้มันเป็นสีแดงๆให้มัน 100% ดีที่สุดแต่ว่าแนะนำควรสร้างชิดๆกัน เพราะว่าหลังๆมามันก็ แอบมีแบบ
Attention. Staff shortage, slowing down production.
แจ้งว่าไฟไม่พออะไรอย่างเงี้ย แต่เรื่องไฟเกมนี้ ง่ายกว่าเกมอื่นนะบอกเลย บางเกมอ่ะ มันจะแบบ พอไม่มีไฟฟ้าใช่ป่ะ คนมันก็จะแบบวีนวีนวีนกันอะแล้วสุดท้ายมันก็จะแบบว่า ทำให้เมืองเราอะร้างเว้ย ถ้าเป็นเกมอื่นนะถ้าใครแบบว่า ชอบเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยชอบเล่นเกมสร้างเมืองอะ น่าจะรู้นะว่าเกมอะไร
Your industry suffers from a shortage of workforce.
น้อยมากอะ คือแบบ ไฟฟ้าไม่พอนิดหน่อยมึงพากันร้างเหรอ
This impairs productivity.
สร้างผิดเลย สี่ โอเค
See? It's working now.
ตอนนี้เราก็ยังขาดคนอยู่ดีนะ ถนนมันสร้างง่ายนะมันจะแบบ curve ไปตามที่เราต้องการอ่ะ จะบอกว่าไอ้ที่มันเป็นกล่องๆอย่างเงี้ยเนี่ยที่มันขึ้นอย่างเงี้ย คือเราเก็บได้นะ มันจะอยู่ บนเนี่ยแหละบนเกาะนี่แหละ เราต้องดูดีๆแล้วก็ ที่เป็นกล่องๆ3ช่องข้างล่างเนี้ยเราคลิกดูมันจะเป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกว่าเหมือนให้ดูปริมาณว่าเรามีอะไรขาดหรือเรามีอะไรอยู่เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าอันไหนมันขึ้นติดลบเราก็สามารถสร้างเพิ่มได้เนาะ